แล้วข่อย
เออ
ซึกมาบ่เว้านำโลดแล้วไผบ่ไปใส่บาตร
อืม
สงสัยตะพลไปปั้น
มาก็จะ
ไผบ่ไปยืนรัดใส่บาตรแต่เช้านะ
ไปปั้นในท้องเนาะเอาตอนวะ
ไม่เครียดก็เครียดแล้วผมบ่ตื่นเช้าเนาะ
โดยเฉพาะย่าที่นี่คันบ่เห็นนี่เครียดแท้
ให้ให้บักมืดไปลาลัดอายุบัก
เออ
อย่ามาหวัง
มืดต้องไปลัด
ไม่โกหกทุกคน
กับข่อย
ไอ้มื้อนี่ก็ไปเป็นสังกะรีให้จักสามมื้อพายถุงบาตรพายถุงยามน้ำก้น
พี่โอมเป็นคนไม่โกหกนะ หลักๆของเขาคือไม่โกหก แล้วก็ต้องพูดความจริงกับเขาเท่านั้นนะ
มือละป๋อง
ตุ้มเจ้าหายไปใช้ตั้งเป็นร้อยวันนี้นะ
อย่าไปโกหก
ตั้งไหนบ่ล่ะ
คือป้าโดนบ่อยป้าโดนบ่อยเวลาไปโน่นไปนี่ส่วนมากป้าก็จะแบบว่าอยากให้ลูกไป
ว่าเขาเจ้าว่าอยากเบิ่งไว้เนาะ โอ้ยพี่มาอยู่ซ่องไผพี่ หกสิบคนพี่
ก็จะแบบว่าลูกอย่างว่าอย่างนี้ไปแป๊บเดียวก็มาอะไรประมาณนี้นะ
ทำขาตั้ง
ก็จะโดนดุบ่อย
ใส่เตาย่างสี่
ไปกับแม่ทีไรเนี่ย
โอ้
บ่าวมืด
ไม่อยากไปเพราะไปทีไร
ยเขาต้องเขาต้องเอาลงหมกพี่
แม่ไม่เคยตรงคำพูดนะ
ขาขาขามีอยู่ครับข้างนอกครับ
ป้าโดนตลอด
มันต้องหมกเอาอันนี้นะ
แต่ก็ชอบป้าชอบให้ลูกโกรธนะ
มันสีแสบ มันจะหอมทานหอมมันนั่น
มันเป็นความสุขทุกคน มันเป็นความสุขชอบให้ลูกโกรธ
ถ้า ถ้าเราตั้งขามันขึ้น
เออมันเห็นลูกโกรธทีไรแล้วมีความสุข
มุมกล้องเราก็จะไม่ได้ก็เลยต้องตั้งไว้ต่ำๆ
เห็นลูกตาเขียวก็มีความสุข
ถ้าอัน ถ้าถ้าบวชมื้อแรกนี่
ถ้าเราตั้งขามันขึ้นต้องใช้กล้องก็จะไปห้อยไว้นู่นแหละ
เขาจะอัน
ฮะ
ไอ้ตรงราคานู่นแหละ
เจ้าที่สิล่องอันนั้นได้เจ้าที่สิล่อง
ไม่ชีคุณสุดารัตน์
อันนี่แหละอันเพิ่นเหลือว่าครูบาได้
คุณนุสลาป้าภูมิใจไหมนะ
มันเป็นหยัง
บ่เป็นหยังเนาะ
คือ ไม่ไม่ไม่รู้ทุกคนนะ แต่ว่าพ่อแม่อย่างป้าเนี่ย
พอแต่จบสักเค
ใช่หน้านี้
อย่างป้าเนี่ย
ธรรมคต
มีมันเทศ
คือหนึ่งลูกป้า
ตามบทบาท
ตั้งใจเรียน อยากเรียนอยากเรียนแล้วก็
ทั้งคำบัดคำแปลและคาถ
หน้านี้มีมันเทศครับแต่
เป็นเด็กดีนะ
า
มีทุกหน้าก็คือพระเทศ
ไม่ขี้ทะเลถลาย
ขอเชิญเทพพยดาเจ้าท้าวเทวา
ก็ไม่ไม่ได้ตามเพื่อนเขาไม่ตามเพื่อนนะ เขาไม่ตามเพื่อนนะแม่
อ่า
เอาไป
ถามว่า
หันหลังไปกล้องซองสาบลาบอยู่
โอม เพื่อนไปอย่างนี้อย่างนี้ทำไมหนู
ฮะ
เมื่อว่าสิมาปิ้งมัน
ไม่ไปสอบมหาลัยอะไรกับเพื่อนอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะแม่
ปิ้งโลด
ผีมัน
ทุกคนที่ห้องก็ไม่ได้ไป
ไม่ต้องเทเยอะนะเขยาไว้เด้อนอนอยู่ก้นบุญ
คำตอบเขาน่ะคือแบบว่าป้าก็ตอบไปตอบไม่เป็น คือเพื่อนที่ห้องเขาก็ไม่ได้ไปเ
ผงสุรสน่ะ
แม่นบ่
รียนที่มหาลัยเดียวกันนะแม่
บ่ได้กินแล้ว ใช้แนวขีบนะ
อันนี้คือเขาตอบแบบนี้เลย
โอ้แนวขวด
เขาก็บอกว่ามันอยู่ที่ตัวเองเลือก
นี่
ขวดทานได้บ่นี่
ว่าชอบแบบไหน
ขวดโลน้ำปลาแล้วล่ะ
เพื่อนทุกคนอะสี่สิบคนในห้องเนี่ย
นี่เปรี้ยว เปรี้ยวมาก
เรียนไม่ใช่ที่เดียวกัน
แม่นบ่
นี่เปรี้ยวเลย
เพราะฉะนั้นแม่ไม่ต้องมาพูดแล้วว่าทำไมไม่ไปตรงโน้นทำไมไม่ไปตรงนี้
เออแม่น
เราจะหมกมันกิน
โอ้ยทุกคนป้าลูกป้าน่ะ
มันก็ไปเบิ่งก่อน
เหตุผลที่ป้าไปต่อไม่ได้นะไปต่อไม่ได้
แต่ว่ามันมา
และอย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่ไม่ชอบดื่ม
มันต้องเอาขี้เถ้าเนาะมาโบกเนาะ
ไม่ชอบเรื่องดื่มนะตอนปัจจุบันไม่อยู่กับป้านะแต่ตอนมหาลัยก็
เมียนั่นมันไม้ต้องย่างเรื่องทีละ
ให้หน้านี่
ให้มันหงไป
ไม่แน่
กิน
เรื่อยๆ
ก็ภาวนาให้เขาเจอเพื่อนที่
เพราะแต่ข้างในบ่ทุก ใหม่ก่อน
ที่ชอบเรียน
นี่ดิเขาก็ไว้นี่เอาไว้นี่เด้
แล้วก็ ไม่เกเรแค่นั้นแหละนะ
เออเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยเอาเสื้อกอไฟเอาข้างๆเอา
ก็เขาคบเพื่อนดีก็ก็ดีไปนะทุกคน
เออสิขวดออกอยู่มันร้อน
ดู
อ้าวหนังเค็มนี่ทำไมไม่จีละเธอเอ้ย
เขาเนี่ยจะเขาไม่ตามเพื่อนเขาเขาเชื่อมั่นในตัวของเขาเองในสิ่งที่เขาคิดเอง
ทับเอาไปทับนี่
ลูกป้าจะเป็นอย่างนั้น
ผู้ใดเอามาใส่
เออ
ผู้ใดเอามาใส่
ก็เป็นความก็ภูมิใจทุกคนนะ
เอาเอาเอา
ลูกลูกหลานเราทุกวันเนี้ยมัน
กินอยู่
ที่ย่างให้มันกรอบๆเลยนะ
มีเขาเรียกว่าอะไรสิ่งสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเยอะมากนะ
ให้มันแหมแล้วใช่ไหม
อืม
เป็นเด็กเป็นแบบว่า
แบบยำดังครอบครอบครอบเลยนะ
สารพัดนะ มีทั้งยาบงยาบ้าทั้งอะไรเยอะแยะมากมายเอ่อของมึนเมาอะไรต่างๆของล่อใจ
นี่เดี๋ยวเอาทรายมาห้อยใส่พร้อมยันบ่กรอบ
เป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มแล้วบ่ได้อยากกินได้หนังเค็มเข้ามาบ่มีแขวเราอยากกินแท้
มันเยอะ ของล่อใจมันเยอะ แต่ว่าลูกป้า มันอยู่ในเกณฑ์ที่โอเค
อยากยำแต่นางเอ๊ะ
ในเกณฑ์ที่โอเค
อยากยำแต่นางเข้มเฒ่ามาละ
แล้วจะพี่โอมเนี่ยใช้ตังค์เนี่ยประหยัดมาก
ผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าโอ้ยเจ็บแขวเจ็บแขวเข่าแข็งเข่าแข็ง
แต่หาตังค์ยังไม่เก่งเหมือนน้ำมนต์นะแต่ว่าป้าก็เชื่อว่าเขาจะไปเรียนรู้เองใน
แต่มันเขียวหมากนะกินเอาแกนคูน
ในตอนที่เขาโตขึ้น ป้าก็
เอา
คือเราเราขอแค่
ฮ้อน
ยำแกนคูน
ช่วงที่อยู่กับเรา
ยำในบักแต่บุนะ
ที่เขาอยู่กับเราเนี่ย
ยังแข็งแข็ง
ในบักขามนะครับพระเจ้า
เราก็ให้ความรู้เขาเต็มที่ แล้วก็ให้ให้คำสอนเขาในการใช้ชีวิตเต็มที่อยู่กับเรา เพราะว่าถ้าออกจากอกไปแล้วเนี่ย โอกาสที่เราจะบอกเขามันก็จะน้อย บ้านก็โทรตลอดเลยป้าน่ะ
อืม
เออแต่บ้านพี่โอมเนี่ยจะเหมือนลุงมากเลยนะ
พนมมือเด้อพี่น้องเอ้ย
โทรศัพท์จะหาป้าจะน้อยมาก อืมแต่ป้าจะโทร แต่น้ำมนต์เนี่ยโทรหาแม่เลยน้ำมนต์เนี่ยไม่ต้องห่วงแม่ จ่ายค่านั่นค่านี่ให้หน่อย <laughs> ค่าขนมห้าบาทสิบบาทมีตังค์ไม่พอ แต่พี่โอมเนี่ยไม่เคยขอตังค์แม่ แม่ให้อาทิตย์ละห้าร้อยไปโรงเรียน พี่โอมจะเหลือสองร้อยสามร้อยตลอดแม่ก็ถามพี่โอมกินอะไรบ้างลูกไปโรงเรียนนี่กินอะไรบ้าง มันไม่เคยได้ขอแม่เลยน้ำมนต์เนี่ยบางทีวันศุกร์เนี่ยแม่ อันนี้พาลูกเป็นยาเลยน้ำมนต์เนี่ยวันศุกร์เนี่ยแม่กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามละสิบห้าบาท
มีแต่น้ำมนต์ขอใช่ไหม น้ำมนต์ขอเผื่อ เอ้าโฆษณามาอีกอะมาดูเหรอวะ
หมดแล้วตังค์ไม่มีตังค์แต่ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวน้ำมนต์น่ะทุกคนแล้วก็เขาก็ให้สแกนจ่าย
อาด
มีพ่อครัวหัวปลาเอ้าเอาลงคุณเลยบอก
เอาคิดดู ก๋วยเตี๋ยวสิบห้าบาทอะโทรมาหาแม่แม่
มกเลยเนาะ
หมกเลยสิโอ้ยนี่นี่หัวหน่อยนี่มันจังพอดีนี่
สแกนจ่ายให้หน่อยก๋วยเตี๋ยวสิบห้าบาทฮะลูก
อันนี้มันม่วงอันนี้
ไม่มีตังค์หนูก็
เออ
นะสีม่วงมันบ่นี่
ไปนั่งกินเหรอลูกอ่ะหนูก็โทรหาแม่อยู่นี่ไง
แมน ซื้อมา
บ้านเราเอิ้นมันแก้ว
เออ นี่อันซ้ำนี่แหละหัวมันพอดี
โอ้แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
เออบ้านเขาเรียกมันเทศ
แต่โอมเนี่ยเขาจะไม่มีขนมอะไรห้อยท้ายจะมีน้ำ
ฮะ
เออ
ขวดหนึ่ง
เฮ้ย
เสียงหยัง
เย้
โอ้
น้ำขวดหนึ่งห้อย
เย
ย
กระเป๋า
โอ้
เออ
ย
้
โอ้โห
หนอ
แล้วก็ใส่น้ำเปล่าขวดหนึ่ง
ป้าตดกลางไลฟ์สดเลย
ห้อยกระเป๋า
มันเน่า
ฮะ
ตดกลางไลฟ์สด
มัน
ยังไม่ทันได้กินโย
เอาจริง
ใครยุติคำว่า
ยืนท้อง
ไอ
ตดดังมีระเบียบ
เลย
แม่ถามว่า
แต่ตดเงียบจะมีเรื่องนั่นแหละ
เสียงเกือบนี่มันโอ้ย
ทุกคนจะมองว่าทุกวันนี้โลกโซเชียลใช่ไหม
โอ้ป้าดาตดกลางไลฟ์สดเลย
โอ้ยยาไม่ใช่
โทรศัพท์ โทรศัพท์ยกตัวอย่างลูกๆป้านะ
มันก็มานั่งกับตดใส่หมู่แล้วเนาะประดา
เออ
บอแม
เจ้า
ป้าดานี่เจ้า
น้ำมนต์ก็เหมือน่
น
นี่
กัน
เลยนะโอ้
ก็เป็นจังสี่ป้าดา
โทรศัพท์
ย
น้ำมนต์
โอ้โห
มันม่วงมันม่วง
โทรศัพท์เครื่องใหม่ไหมลูก
แถมยังหันมาทางกล้องเราอีก
อันนี้มันจะมันทันเพื่อนไหมอะไร
ป๊าดพี่น้อง
บอแมนเด้
ไหมเราก็จะถาม
ไม่กีบก็มี
อบอแมนเด้อมันจังอุ่นจัง
เขาคืออย่างเชิงลูก
อย่ากินเร็วนะเอาลงนี่
กิน
ลูกป้าจะตอบเลยว่า
สงสัยดานหลายเพราะ FC เขาจะไปเบิดล่ะ
เครื่องเนี้ยมันก็ยังใช้ได้อยู่
ฮะ ด่านหลายพูดนะ
สงสัยดานหลาย FC เนี่ย
มันไม่ได้พัง เออแม่จะซื้อทำไมมันพัง
เมื่อกี้นี่สามร้อยสามร้อยกว่า
คือมันใช้ไม่ได้ก่อนแล้วค่อย
เออ
แล้วอีกสองร้อย
ซื้อ
คุณ
โทรศัพท์
แล้วทีนี้
คอมสวัสดีค่ะ
ไม่มีการตามว่ารุ่นนั้นรุ่น
ค่ะ
นี่นะ
นี้
ด้านหลาย
คะพ่อ
ไม่มีเลย
คนว่า
บ่าวนุมานอนที่
ลูกป้าไม่มี
ถ้าด้านหลาย
วังปู่
พี่
แล้วผมจะ
ค่ะ
โอมเนี่ย
ได้ไปให้เพิ่
เพื่อรอบวช
เชื่อไหมทุกคน
นขยับไปอีกสักสิบแปด
นะคะ
เอ่อ
สอง
กิโลอย่างนี้นะ
โทรศัพท์เนี่ย
ก็จะไปที่วัด
ข้างหลังมัน
ตอนนั้นมีแค่
นะไปที่
มัน
สิบสอง
วัดที่
อ้า
กิโล
ข้างหลังตรงแบบนี้น่ะตรงแบบนี้น่ะ
คืนแรก
มันอันตรายมากเลยนะมันอ้าแบบบิดแต๊บบิดแต๊บอย่างเงี้ย
ที่มานอนวัง
คือเปิดขึ้นมาแล้วเห็นไส้ข้างในหมดเลยโทรศัพท์พี่โอมน่ะ
เอ้า ไลฟ์สดแบบจอใหม่
แต่มันก็ยัง
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
ใช้ได้อยู่
จะนานแล้ว
ตอนแรกครึ่งแบบนี้
แต่ว่า
มานี้มาครึ่งกลางอย่างนี้
เขาก็บอกว่ามันยังใช้ได้อยู่
เหรอ
แต่แม่บอกว่ามันอันตรายลูก
เอามาเบิ้งดิบ่ได้เว้าเล่น
ไหน
มันอ้าขนาด
เด่น
แบบ
นี้
นี่
ไหน
แล้ว
ปกติจะเป็นของเหมือนบ่าวมืด
คือ โทรศัพท์เครื่องแรกพี่
ป้า
อันนี้เป็นของแอดแอน
โอมน่ะซื้อตั้งแต่น้องไอซ์น้องไอซ์สารวัตรอ่ะ
อืม
ป้า
เห็นไหมมันไม่เหมือนกันเนี่ยนะ
พาไปซื้อ
อืม
ป้า
พาไปซื้อ
จะรู้อยู่ว่าลูกผู้ใด
ฮะ
จะรู้อยู่ว่าลูกผู้ใด
ลูกใคร
ลูกมันดิ
เออกินงกบ่
เฮ้ยมันเหนียวเลยได้
อันนะ
เมื่อนี้คือลุงพันธุ์แต่งตัวหวานแหววแท้หล่อแท้เมื่อนี้เนาะ
โทรศัพท์พี่โอมน่ะ ตั้งแต่รุ่นที่พี่ไอซ์สารพาไปซื้อแล้วเขาก็ใช้
ไปไหนแล้วลูกพี่
ลุงพันธุ์แต่งตัวหวาน
มาตลอดเครื่องละ
ไม่เราแต่งตัวต้อนรับหลานชายเนาะ
สี่พันกว่าบาท ตั้งแต่ไอซ์ไอซ์พาไปซื้อสี่พันหรือ
จริงบอก
อืม
หกพันเนี่ยจำไม่ได้
ลูกพี่ไปไหนแล้ว
จนมันอ้าข้างหลังแล้วแม่ก็บอกมันจะระเบิดไหมลูกมันอันตรายไหม
ตอนแรกนี่ก็สิลอยไปนอนน้ำกันได้นี่นะไม่ได้นอนน้ำกันโดนหรอ
ลบในหน้ายังมาบางกล้องกันนะว่าย
เขาบอกว่าเขาใส่ใส่เคสแล้วมันก็ปิดแม่
เออ
ไล่สดได้นี่นะ
จนพ่อไม่ไหวแล้ว
โอเคปะ
วันเกิดปีไหนเนาะ
ที่หนีบนะในมือนี่นะ
มาแล้ว
โอเคปะ
พ่อบอกไม่ไหวแล้ว
ดู
ผู้คนเพิ่นที่รีบเพิ่นครูเฮาเฮาเทั้งเทียงเทั้งอันนี้
พ่อ พ่อก็บอกว่า
สงสงสัยย่านความรอบังเพิ่น
พี่โอมเดี๋ยว พาไปนี่น่ะ พาไปพาน้องไปดูหนังนะเออต้องต้องบอกลูกอย่างเงี้ยเดี๋ยวพาน้องไปดูหนัง
อีปะดาตรงข่อยสิได้กินเร็วนี่ข่อยมกขี้เท่านี่
พาน้องไปดูหนัง
เปรี้ยวหรือว่ามันกินครับ
แล้วก็ แล้วก็ก็แวะเอาอ้อมไปอ้อมมาแล้วพาลูกเข้าร้านโทรศัพท์
นั่นบอก จ้า เปรี้ยวเปรี้ยวนะ ครับผม
เขาบอก
อ่ะ
พ่อจะซื้อโทรศัพท์ให้
ฟังมากๆเลย
มันโง่เลยแอน
อืม
อ้าว
จนอย่างนั้นเลยนะลูกป้าน่ะ
มันมัวนี่มันเป็นเพราะมัน
เขาคือฮอดเขาเข้ามาเนาะ
ทั้งสองคนเลยน้ำมนต์ตอนนี้ก็เหมือนกันโทรศัพท์ก็ใช้ตั้งแต่นู้นเกิดเรื่องเลย
ไม่รู้ต้องทางเบาเบานุ
บล็อกหน้าจอบ่
อะไร
oppo ตั้งแต่
ไม่รู้
ฮัลโหล
เกิดเรื่อง
เดี๋ยวมันก็มีภาพอะไรของเขา
แม่ก็บอกว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่ไหมลูก
เราไม่รู้เรื่องรู้ราว
มันมืดมืดมัวมัวมัน
น้ำมนต์ก็บอกว่ามันยังใช้ได้แม่
มันกล้อง
มันใช้ได้
กล้องแบบว่า
ฮะ
เหมือนกับซูม
ได้ได้ชัดๆดีบ่
ที่พูดให้ฟัง
เข้าซูมเงี้ย
ฮะ
ก็คือว่าอันนี้เป็นความภูมิใจของป้านะ
ได้ได้ชัดๆดีบ่
มันเหมือน
หึ
ทุกคนว่า
ลายมันมัน
ต้องประมาณหมื่นกว่าบาท
หลายๆคนบางที
ฮะ
ดูตามข่าวเนาะดูตาม
ประมาณหมื่นกว่าบาท
เออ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 
ข่าวมีบางคนแบบว่าหลายคนก็อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่
แม่น้อยสวัสดีค่ะคุณบรรทม
ไปซื้อไหมบ่
ที่มันตามเทรนตามเทรนเพื่อน
แม่นคือโทรศัพท์ใหม่
เพื่อนได้แบบว่าโทรศัพท์สวย อันนั้นดีๆอย่างนี้เนี่ยเขาก็ตามเขาก็ต้องแบบไปผ่อนบ้างอะไรบ้างหรือว่า
นั่นน่ะน้องวัว นี่ น้องวัว
โดนหลอกอะไร
ไม่ใช่
มันดู
บ้างเยอะแยะ
ครับ
แล้วมันเหมือน
มากมายนะ
มันเป็น
มืด
อันนี้คือ
อันนี้
มืดมัว
เบาใจได้
ปลานะ
มัว
คันธ
เลยว่า
ย่างเสร็จแล้ว
นามัน
ก็คือเราเป็นแม่นะ
แต่อันนี้ย่าง
มันก็เหมือนกับกระเพาะมันนั่นแหละ
เบาใจว่าลูกป้าไม่ได้เห่อตามนั้นเลย
เอ่อเผามัน
ไม่ได้เห่อตาม
อันนี้เอาไว้ก่อน
กับข้าวนะเสร็จแล้วเด้อ มันมีใคร
รองเท้ารองเท้าที่ใส่
ของที่โน่นเนี่ยอาหารกับกาแฟเนาะ
เล่ายาวนะถ้าพูดเรื่องลูกอะแต่ว่าในความในความใน
เขียนชื่อ
แล้วคอมเมนต์ผมก็บ่ไหล
ความ ไม่ไม่ได้ชมลูก แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบอยากจะอยากจะให้ลูกแต่ลูกไม่เอา ลูกไม่เอา
อ๋อจะมาแย่งของผมได้
เออบ่แย่งดอก
มี FC
ข่อยอยากกินไฟซื่อ
ซื้อกระเป๋าให้อะไรให้ที่มันเป็นยี่ห้อที่กระเป๋านักเรียนกระเป๋าเป้ในกกอก
เอา ฝามันที่เย็น
อันก่อน
อันนี้ก็
นะได้น่ะ
คุณอะไรนะ
เหมือนกัน
เนาะ
แม่บอกว่าเอาใส่ไป
ประพันธ์ศรีคำพา
นี่นี่ก็กิน
โรงเรียนลูก อันนี้มันมีโอ้มีกับดีนะเนี่ยมันคุณภาพมันดีนะอย่างเงี้ยอย่างนี้ปั๊บ
คุณประพันธ์ศรีคำภา
อ่ะฝาเย็นมาแล้ว
คุณมันไหนวันนี้
พ่อบอกว่า
อันนี้
บางทีมันหรูเกินไป
คำก่อนนะที่จ้างให้ไป
ประพันธ์ศรีคำภา
เขาใช้กระเป๋าใบเดียวนะทุกคน
รูหนึ่ง รถบ่
ๆมันสูงโพด
เป็นอะไรที่
เฮ้ยมันยังผมเรื่อย
ร้อยข้าว
เขาใช้แบบใช้จน
น้ำพันหนึ่ง
ๆใจห้อนไม่ได้กินใหม่
แบบว่าคุ้มค่ารองเท้ารองเท้าเนี่ย เอาแบบว่า
มันพันหนึ่งนะมาพันเนาะ
แต่ว่าน้ำมนต์จะใช้เปลือง
เออแม่
กินแซ่บอยู่นะ
จะเห็นที่เขามาขายป่ะ
เพราะน้ำมนต์ทำหายไง
อืม
น้ำมนต์เนี่ยรองเท้าเนี่ย
เขาไปหนึ่งวันเขามาย่าง
รองเท้าเยอะกว่าพี่
เนาะ
ทองพันธุ์คา
โอมนะ
ปลาซั่นมัน
กาแฟ
น้ำมนต์จะแบบว่า
มีสุกอยู่ตัวเนาะ
อื้อหือ
เออ
แม่แม่รองเท้าหายอะไรหาย
ทุกยากมันน่ะ
แม่
รองเท้าแตะรองเท้าอะไรเนี่ย
ทุกอย่างอีหลีล่ะ
จะซื้อ
เฮ้ย
คนละคน
จะซื้อบ่อยกว่าแต่ว่า
ค่อยลืมหนังกระติกลงจากรถ
ไม่เคยเรียกร้องว่าจะซื้อแบบนั้น
คน
นี่ไง
แบบนี้นะถ้าแม่ซื้อมา
เสงี่ยม คน
ไม่เจอเดี๋ยวผม
ให้ก็ใส่ แต่พี่โอมเนี่ยใส่คู่เดียวก็คู่เดียวทุกคน
เสงี่ยมของไผเสงี่ยม
เออ ถ้าใครได้ไปเป็นแฟน
นี่ไหน
มีหมัก
เสงี่ยม
นะรัก
ส้มไหม
แม่นของเจ้าได้เสงี่ยม
เดียวใจเดียว ลูกอยู่ในวัยเรียน
เมื่อนั้นเล่าให้เจ้าให้ข่อยนะ
พูดถึงเขาเป็นคนแบบนี้นะโอม
เจ้าข่อยบ่ได้เขียนเขาบ่ได้เขียน
เออเป็นคนแบบว่า เอาจนแบบว่าใส่ไม่ได้จริงๆจนแม่คุณพ่อกับแม่นี่แหละเห็นว่า
คุณโรสมั้งพันหนึ่งมั้ง
มันไม่ไหวแล้วลูกรองเท้า
พันหนึ่งให้สองพันสร้างห้องน้ำนะ
จนเล็กแล้วนะอะไรแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออแม่ก็
ช่วยทำห้องน้ำ
พันหนึ่งบ่
ซื้อมาให้เปลี่ยน
ไอ้ที่หายอยู่หอผ่านนะบ่
เออ
พันหนึ่งแบงค์ร้อยสองใบ
คือมันเป็นอะไรที่
ที่เห็นมือน่ะ
นี่แหละแล้วก็ไม่ดื่มนะเขาไม่ดื่มแล้วเขาไม่ชอบบุหรี่
แม่นนั่นน่ะ หนึ่งพันบาทนะ
ที่ให้
เออห้องน้ำ
ด้วย
ผมถ่ายรูปให้นะมือน่ะ
เขาไม่ชอบกินบุหรี่เนี่ยเขาไม่ชอบเลย อาจอาจจะเป็นเพราะว่าพ่อก็ไม่ดื่มบุหรี่นะพ่อไม่ดื่มบุหรี่ด้วย
นั่น
แล้วก็คือเราเรา มันไม่มีอะไรให้ให้ลูกไปเป็นตัวอย่างที่มันไม่ดีในสิ่งที่เราสอนลูกแล้วก็อยู่กับลูกเขาเขาแค่ไม่ชอบกินบุหรี่
อะไรยิงใครนะยิงหมา
เขาจะไม่ชอบเพราะว่า
เดี๋ยวยิงค่อยนะ
เขาก็ไม่ ในบ้านก็ไม่มีกลิ่นบุหรี่ใช่ไหมเขาก็ไม่ชอบ
คืนแล้ว
หลายอย่างทุกคนมันเป็นอะไรที่
คืออะไร
เออคนห่วงลูก
แต่เขาต่ออยู่ในกล่องเครื่องมือเด้อ
คุณ ลิลลี่อรไทย
ลูกเราอาจจะไม่ได้ดี
ที่
อ่าไม่ได้ไม่ได้เก่งเหมือนลูกคนอื่นนะแบบว่า
นิ้วรถสี่หุ่นบ่
อ๋อชื่อเอาชื่อ
แสดงความสามารถแต่
แม่น
นามสกุล
ว่าสิ่งหนึ่งที่ลูกป้าเหมือนกันเลย
เจ้าไปติดตรงไหน
เปลี่ยนท่อน่ะเหรอ
นะเหมือนกันเลย
ท่อมันขึ้นแท่งแล้ว
จริงๆมีความแตกต่างกันอยู่แต่ว่ามันมีเหมือนกันอย่างหนึ่งนะลูกป้า
เป็นท่อนิ้วยาวตั้งแต่ปั๊มแล้ว ทั้งเทิง
ไม่ชอบเต้นทุกคน ฟังเพลงฟังได้
แต่ว่าน้ำมันบ่แห้ง
ฟังเพลงนะฟังนะเขาก็ฟังใส่หูฟังก็ฟังเพลง
บ่ เจ้าต้องใช้นิ้ว ใช้นิ้วปุ๊บ
แต่ว่าบอกว่าเต้นในลูก
เราเฮ็ดบานเราเป็นสองนิ้ว
ไม่เป็น
เจ้าต้องไปซื้อลูกร้อยให้มันใหญ่กว่าหูน้อยๆนี่ตรงลูกร้อยน่ะ
น้ำมนต์หนูรำได้ทำไมหนูจึงไม่เต้นล่ะลูก
บ่ สี่หุ่นนี่ก็พอแห้งแล้วน้ำบาดาลนะ
หนูรำมารำได้แม่แต่ให้หนูเต้นหนูไม่เอา
แค่สี่หุ่นก็แห้งแล้ว
ลูกร้อยหูมันน้อย
เต้นไม่เอาเลย
พอ
เรา
ไปแล้วมี
ลูกร้อยหูมันใหญ่มันก็
เสียใจ
บุญไปกินก่อนแล้ว
ไหลแฮง
เล่าไปเล่าไปคุณตาหัวเราะ
เฮ้ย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 มีบุญ
ชื่อนามสกุลเนาะ
กินมาแล้วนะ
ฮะ
คุณอรไทยใจชนะ
คุณไพวันมันเป็นอะไรที่เรา
อย่าทำ
เกรียง
เรารู้สึก
นิสัย
ไกร
ดีนะ
คุณลิลลี่
เรา
กินมาแล้วโอ๊ยไม่น่าเปิด
บางครั้งก็ดินทา
คุณลิลลี่
ไม่น่าเปิดเลย
ลูกบ้างบางครั้งก็เออพูดเรื่อง
เออชื่อเล่นเป็นลิลลี่
ไม่น่าเปิดเล
ดีๆของลูกบ้างนะก็
ลี่
ย ให้อยู่ในห้องน่ะ
อรไทย
มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ดีแล้ ว
อืมถามว่าซักผ้าเป็นไหมซัก
มันเห็นกินปลามันเลย
ไทย
เป็น
มาอืม
ใจชนะ
ซักเป็น
ไม่ค่อยให้มันกิน
เกรียงไกร
แต่ว่าไม่บ่อยเพราะว่าแม่แม่ซัก
อาหารอะไรก่อนที่จะลงมาน่ะ
ไม่อาหารมันไม่เหมือน
ให้ไง ไม่บ่อยเขาอยู่
มันไม่เหมือนกิน
เหมือนปลา
กับแม่แต่
ปลาเด
หรอก
ถ้าเขาอยู่ของเขาเองเขาก็ต้องทำเองของเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
้มัน กินแล้วกินแล้วอย่าดื้ออย่า
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
โตไปเขาไปอยู่ข้างนอก
ซน
เดี๋ยวเขาก็เรียนรู้เอง แต่ว่าตอนอยู่กับเราเนี่ย เราจะต้องสร้างพื้นฐานจิตใจของเขาให้มันรู้จักอะไรหลายอย่างรู้จักเอาตัวรอด
สวัสดีค่ะ
อืม
ครับผม
เดี๋ยวเขาจะบอกว่าเฮ้ยเฮ้ย
ครับสวัสดีครับ
อ่า ยายยายยายเหม่งยายหัวล้าน ยกยอปอปั้นลูกมันเลยเกินแล้วเขาจะความมันไส้อีกนะคะ
ปีใหม่ครับ
ทุกคน จริงๆถ้าใครอยากอิจฉาก็ได้นะอ่าถ้าคนอยากอิจฉาป้าก็ได้เพราะว่าป้าจะภูมิใจมากถ้ามีคนอิจฉาว่าป้าลูกป้า
อ่าคุณบอลลี่ค่ะ
เอ่อเป็นแบบนี้เนี่ย ได้เพราะว่าอะไร
อ่าไปไปเรียนสามเดือนใช่ไหม
เพราะว่าลูกเขาอาจจะไม่อ่าเหมือนลูกป้าก็ได้นะเขาก็เลยอิจฉาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ก็ว่ากันไปอยากอิจฉาก็ตามสบายได้
อ๋อ
เพราะว่าถ้าทุกคนอิจฉาเนี่ยแสดงว่า
อ๋อ วันนี้กำลังมาใช่ไหม
ชีวิตของเราลูกของเราหรือว่าอะไรเนี่ยของเรามันดีมันดีกว่า
อ่าอ่าได้ได้ได้เดี๋ยวเปิดห้องมาให้
มันดีกว่า ของเขาส่วนเขาอยากอิจฉาอะไรนั้นก็เป็นปัญหาของเขาด้วย
โอเคครับโอเค
ไม่ใช่ปัญหาของเรานะ
ได้ได้ครับโอเคครับครับ
เพราะฉะนั้นเราก็เล่าอย่างมีความสุข
ครับผม
เล่าอย่างมีความสุขอีหลี ยิ่งพูดยิ่งมีความสุขนะตรงนี้แต่ถามว่าโตขึ้นอะออกจากอกเราไป
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาจะไป
เฮ้ยลงไป
มีดิ้งบ้างอะไรบ้างเนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันนะแต่เชื่อว่าพื้นฐานที่เรา
ลงไปลงไป
เสียบให้ใจ
ปลูกฝังแล้วก็ ดูแลเขามาเนี่ย
อ๋อใจเย็นมั้ย
อย่างเขาอาจจะไม่ไม่เป๋ไปซะทั้งหมดนะอาจจะมีสัก
เอาข้าวมาให้เลยเนาะ
แปดสิบยี่สิบอะไรอย่างเงี้ย
ลงไป
เออไปมาลูก
เออ
ลงไป
เห็นดอกมันแล้วบ่ดอกมันน่ะจำได้อยู่บ่
ลงไป ลงไป ไม่ให้ดื้อ
ใครบอกว่าลูกป้าไม่ติดพ่อรู้ได้ไงวะสันวะ
ไม่ให้ดื้อ ไม่ให้ดื้อ
ไม่ไม่ใช่ว่าติดเหมือนลูกแง่นะทุกคน แล้วถามว่า
ไปไปนอนรอไป
เอ่อ ถ้าเป็นแต่ก่อนถ้าไม่เกิดเรื่องเนี่ยไปไหนไปด้วยกันนะไปไหนไปด้วยกัน
ไปนอนรอเด้อ ไป
แต่ตอน
ห้ามดื้อ
หลังจากเกิดเรื่องมาเนี่ยส่วนมากเขาก็อยู่ที่บ้าน
ห้ามดื้อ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 
ลุงก็อยู่กับยูทูบเบอร์ก็ไปไหนไปกันตลอดอะไรเงี้ย เวลาอยู่กับลูกก็จะน้อยลงมันเวลาไปเที่ยวเนี่ยเขาก็จะแบบว่าส่วนมากลุงลุงก็ไปกับอ่ายูทูบเบอร์กับคนอื่นอะไรเงี้ยกับป้าอะไรเงี้ยเขาก็อยู่บ้านมันก็ห่างๆลูกช่วงนี้แหละ ช่วงที่มันห่างก็สี่ห้าปีนี่แหละนะแต่ว่าก็หาเวลาหาจังหวะพาลูกๆไปแต่ว่าเขาก็เข้าช่วงที่เขารู้เรื่องแล้วไง ช่วงวัยรุ่นช่วงที่เขาจะ ตรงเนี้ยที่ป้ากับลุงพลาดก็คือตรงนี้แหละ ที่ป้ากับลุงพลาดคือให้เวลากับลูกใน
แปลมันเมื่อไหร่
มาดิดิเปิดไฟหลังบ้าน
การที่จะ พาไปเที่ยวพาไปกินข้าวเนี่ย
เขาแปลนะบ่
นี่แนมไปก็เปิดไฟหลังมาเลย
พาไปอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวเนี่ยน้อยมาก
เออ
น้อยมากจน
ก็ว่าแม่นรถมันมืดขี่กันมาที่แรกๆ
จนเขาชินกับการอยู่บ้านนะ
จักบ่เห็นบ่ได้สังเกต
ไม่ใช่ว่า เอ่อลุงป้าไม่ได้พาลูกไปเที่ยวแล้ว ลูกป้าก็ไปทะเลทะล่อนข้างนอกนะไม่ใช่นะ
แหมันไปเฮ็ด
ป้ากับลุง
ปูกระเบื้องซอยเขา
ไป ทำบุญทำอะไรที่อื่นเที่ยวที่อื่นอย่างเงี้ย
เอามีดเอาไปก็ได้นะ
ลูกป้าก็อยู่ที่บ้านทุกคนอยู่ที่บ้าน
บ่ต้องปูดอก
มันต้องใส่นะ
เขาไม่ชอบการไปข้างนอก
มัน มันบางโพด
สักเท่าไหร่นะแต่คนที่ชอบไปมากสุดก็เป็นน้ำมนต์
มันหนา16 มิล
บ่ผมจะปูขึ้นมาสักนิดหนึ่งอยู่แต่ผมเฮ็ดสองระดับให้มันสูง
เป็นน้ำมนต์ แต่ก็ไม่
บ่ใส่
กว่าตัวเก่า
เท่าไหร่ ถ้า
ใส่
เพราะตัว
พี่เขาอยู่
เหล็กเข้า
เก่าเขาเจ้าเฮ็ดแลดๆไว้มันอยู่บ่
บ้านเขาก็อยู่บ้าน
ใส่
อยู่
ถ้าพี่เขาอยู่บ้านก็อยู่บ้าน
เหล็กใส่เหล็กเข้าไปเพิ่มเลย
เขาคุยกันสอง
มันเป็นยะอยู่แล้ว
บ่ซั้นก็เอาตะแกรง
คนเนี่ยหลายๆคนบอกว่า
หือ
ไปซื้อตะแกรงลวดที่เพิ่นปั้นโถปูนะ
อาจจะฟังไม่ไม่รื่นหูบางทีก็บอกว่าลูกป้าไม่ค่อยไหว้ไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ยปกติเขาก็ไหว้ไหว้แล้วก็ขอบคุณทุกครั้งอะไรตามเอ่อเขาเรียก
มาปู ตะข่ายลวดอะ
บ่ต้องไปซื้อแล้วเอาเหล็กเอานี่ใส่โลด
ว่าอะไรความเหมาะสมความสมควร
เพราะว่ามันเหลื่อม
เขาเรียกคุยคุยคุยกันสองคนก็พี่โอม
กับขอบประตูที่เราเล็งไว้น่ะถ้าเฮ็ดระดับไว้นะ
อ่าน้องน้อง พี่โอมก็จะเรียกน้ำมนต์ว่าน้องน้อง
ไปยืนเบิ่งมันยังมันสามารถใช้ปูนได้อีกอยู่
อืม น้ำมนต์ก็พี่พี่
มันสามารถใส่เหล็กอันนี้ได้อยู่
เออ พี่อย่างงนพี่อย่างนี้
เหล็กเมตรนี่ มันอีแข็ง
นานๆจะโมโหมันที
เฮ็ดให้เราแข็งเฮ็ดแล้วดีๆโลด
แต่ไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีป้าถึงว่า
เราบ่เกี่ยงดอกเรื่อง
ไปไปไหนมาไหนถึงได้ค่อนข้างที่จะวางใจค่อนข้างที่จะวางใจ
ใส่ปูนใส่หยังแล้วนะ เฮ็ดแล้วดีๆเลย
อืม
มันหาแนวบ่ถูกอยู่
กินหมูกระทะไปนำฟังไปนำมาสันวะ
หือ
เอียง
เขาก็ไปกินแซ่บใช่ปะ
เออเดี๋ยวกันไปจับเดี๋ยวกัน
ไม่ใช่เสียบไว้ฟังเลย
อ่ะก็บอกกินปิ้งปลาละบัน
ไปจับซอยหยังวะเดี๋ยวกันไปจับซอย
เออแล้วที่ปูปูเป็นแนวๆเอาแล้วก็ไปเฮ็ดเศษกลางเอา
ปิ้งปลาแล้วละบ่ อ่าในช่องลูกก็ก็พูดเรื่องลูกนะทุกคนก็พูดเรื่องลูกนี่แหละ
ต้องทำ ทำเป็นฉากซะก่อน ปูยาวไปเลยปูฉากไว้ตัวอย่างก่อนมันเศษจังตัดใส่เอียงแล้ว
เดี๋ยวให้ เขาดูให้ก่อนว่าเออ
เอียงคักโพดเว้ย
มัน เปิดสร้างมาได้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 หรือยังนะในช่องนี้
หายไปแผ่นหนึ่งอะเด้น่ะ
เออ
เฉียงแบบแหลม
อืม
ต้องต้องมาต้องไปศึกษาฮะก็น่ารักกับลูกพี่ลงคนอยู่เด้อว่าสันวะคือไอเดี๋ยวจะบอกว่าทุกๆคนเนี่ยนะพ่อแม่ทุกคนเนี่ย
ปิดเลยอะ
คือเขาจะรู้มุมน่ารักของลูกนะลูกจะเป็นยังไงก็น่ารักก็ดีนะแต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่ลูกเราทำเนี่ย มันดีจริงหรือเปล่า หรือว่าเราเขาทำไม่ดีไม่ถูกต้อง แต่เราก็ยังยังบอกว่าลูกทำดีอย่างเงี้ย มันก็เป็นการสอนที่ไม่ถูกต้องแต่ถ้าลูกเราทำอ่าทำดีเราชมว่าดี
อ้าวนุว่ากินข้าวบ่ ใส่ละ
มันก็ถูก
นุมันใส่ละ
มันก็ตามสมมาพาควร แต่ถ้าเราเห็นลูกก็ทำไม่ถูกต้อง
หมาไม่เข้าเลยใช่ไหม
ไม่ไม่
หรือทำนิสัยที่ไม่โอเคอะไรเงี้
แจ๋วเลย
เดี๋ยว
ย เราก็อย่าไปชม
ฝีมือลุงพันธุ์นะไม่ธรรมดาลุงพันธุ์เนี่ย
ถ้าชมปั๊บเหมือนการ
ไม่เข้าแล้วมีถังน้ำแข็งอยู่ไง
เป็นการ
มันขึ้นถังน้ำแข็งกระโดด
สนับสนุนให้เขาทำแบบนั้นต่อๆไป
บอกมันขึ้นได้มันโดดได้ตะกี้
นี่มันเห็นกับตานี่
อืมมันก็
ไหน
ตา
เป็นป้าคิดแบบนี้นะ
อ๋อตะกี้มีถังน้ำแข็งขึ้นนะ
มันโดดหนัก
เราจะไม่ไม่ไม่
ขึ้นได้คือเก่า
ก่อนมันมีถังน้ำแข็งก็ขึ้นได้
คือเราเห็นว่ามันไม่ถูกต้องมันไม่ดีอย่าไปให้ท้าย
แต่ก่อนมีถังน้ำแข็งมันโดดขึ้นยังเสือชีตายังว่าเฮ้ย
ถ้าไปให้ท้ายมันเหมือนกับประการ
โดดขึ้น
มันก็คือทำให้ลูกเราเสียอนาคต
มันโดดไกลๆอุ่นย่งขึ้นมาเลยพี่
เสีย
ล่ำลงไปเลย
อยู่ใด
คนในวันที่เขาโตขึ้น
บิดแน่หลังบ้านท่านเด้อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องใจแข็ง
อัน
มาแล้ว
ใจแข็งแล้วก็
คนในบ้าน
หืม
อ่า
คนแกงอย่างคนในบ้าน
ฮะ
มา
หม้อเขาแกง
เอาตามเหตุตามผลที่เป็นจริง ถ้าเราใจดีเราเห็นลูกเขา
แกงปลา
แกงขอยปะ
ทำไม่ดีไม่ถูกไม่ต้องเนี่ย
ลุงลุงมันไปถามมันดอกว่าจะ
กิน
แกงเมื่อเมื่อ
มาหรอ
โตขึ้นเขาก็จะ
ใดได้ละ
แกงมื้อเช้ามื้อเทงมื้อ
ติดนิสัยแบบนั้นไปเลยซึ่งจะเป็น
แกงหยัง
อ่า
ก็จะยกเต้น
คนที่นิสัยอาจจะไม่โอเคเท่าไหร่
ใส่หยัง เออเสร็จ
งานมากินปลาเผา
อืม
เขาอุ่นเรียบร้อยแล้ว
ครับครับโอเคโอเคผมไม่ได้ลงหรอกกัน
ว่าอย่างนั้นนะคุยไป ก็คุยไปเถอะทุกคน
อ้าวเจ้าที่ไปทำอะไร
อากาศไม่ได้เผามันนี่ไง
ไปหา
นะครับ
เผามันแก้วเต็มเตาเลย
เปรี้ยวมาเดินไปบ้านเปรี้ยว
ฮะ
โอ้ไปเบิ่งอีมินน้อย
มันแก้วเต็มเตา
รู้ว่าเปรี้ยวขึ้นมาแกก็เดินขึ้นไปอยู่
บ่ไม่ได้มาไปได้มา
ฮะ
ไปเบิ่งอีมินน้อย
มีน้อยมากบ่
มา
อ่ามาเพิ่มมาส่งจ้ะ
เลยผมบ่เคยมีสุดวิสัยใกล้ๆเด้อ
แม่แม่เท้าเขาลุงเขาแล้วมาส่งมันก็ให้
มันให้มันใครเฮ้ย
มันใครแหละมันอันนั้นนะ
มันก็เจ็บพร้อมแล้วว่าสุดวิสัย
ของลุงพันธุ์
โอเคครับสำหรับคลิปเอยไล่
อืมมีน้อยมานะ
อันนี้อะ
นี่ก็ประมาณนี้แหละ
อ๋อจะมาตั้งอยู่นี่บ่
เอกสาร
มาอยู่นี่มันยังได้ไปหาหมอ
เขียนปะ ลุงพันธุ์นะของเจ้านะ
มันก็ต้อง
อยู่ปุ่นน่ะมันยาก
เอฟ
พุ่นละ
ทางไปหา
ซีซ่า
เดี๋ยวขออนุญาต
หมอ
เจ็ดมือพุ่นละ
ไปรับประทาน
ป้าแตน
อยู่นี่นะมัน
ปลากัน
เอาแล้วมันจะติดไหมนี่
คือนี่นะไปหา
ไป